ย่อรองตรงตู้เออมัเนาะเป็นหนอกพันป่านะยะเก็บพันป่าพันป่าปนินเนื้อปากขสันไมนปนินปากขสันใหญ่ๆโอ้เป็นตาแซ่บเนื้อเดี๋ยตาเป็นเพียงเจียวเจียวอันนี้มันหอมสุหลกขปุ้นขปุ้นเจียวมะเพ็ด เกล้าแป็ดเจียวพันปลาแม่เอาใสอันนี้อันเปนโต๊ะจัวมันนโต๊ะจัวอันนี้นะเด๋อวหลอดตาคนจีนสจตันนิระกาศเ่บ้านเขาดิดติดอตัไหเขาน่ยคนจับตัไหเขาหาประธานอาหารเกิดจากฉนวนนะน่ะขดเยวเมนูปูเนียนะบานเรา เย่ยอีกอย่าว่าเป็นนตาเันเอน้อเอะใช่นะใช่นอพันปลาเนี่ยให้ตลาบอกอีกนะนอเจนอกเก็บพันปลาเออนอพันปลาเออเออตาเออพันปลารอติดเตียวเออขาตตาเออเดียเออเป็นเดียเป็นนกพันปลาเนี่ยนะ

มาเอาตรงนี้นี <c oughs>: ่ไม่มาไอาแค่หนอคุ้นชินแลนะไม่นะตรนี้ทำปลาเหรอชิมุโร่ชิไดีล็โกก้ก้เลยจอดรถฮ่าฮ่าฮ่ชิมุ่ันอยู่กนแค่ไนชิมุโร่ขับโก้แล้ททำปลาเออฆาแก่โร่ชิได้โดนนอเย่หลับไม่จากนอน mọi người mọi người mẹ con người mẹ con người mẹ con đâu mẹ con người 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 mẹ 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 mẹ

ป่าบ <łość> ่าบ่คุณจรท่ายูบี้คุณจริงท่ายูบี้ท่ายูบี้

Mamamii <muchas> Ok, woi mamamii Aaaa サンバイテええとうんと มาตกแล้วมาตกน้ำงออกเออลูกโตอีกจะสิลูกใส่ละมืสะอาให้พ่อไม่ก oh, ินจะเอาปอ๊ก oh, uh ินที่ออกเออคนคิดดื้อเหมือนไรกันไปไหมบ่

ママパン I'm <laughs> sorry. Ano. Ah, Jadi <try> เตี้ยตัวเหรอเอาเอาข้ามข้ารถจักรยานยนต์ 还怎么？不拿来？不要丢给你了。咩咩咩！哎，你来。点击 block。哦，点击 block。妈妈，我掉下山喽！掉下来卡怎么办呀？

Aya, thái lan kê tê lùi nó thân áo. lù lùi ho, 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 进来喽。Yeah,